มีช่องโหว่น้อย
โหอย่างตึง
อุ้ย ตายด้วยเลย
Zero to Date ครับ
ที่ที่โลสุเดตมันง่ายมากนะคุณดู คุณทำแค่เนี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็แค่เนี้ย full combo ถึงแม้ว่าไอ้ครั้งที่สามมันจะไม่เป็นก็เถอะ
เหรอ
แต่ว่าเนี่ย ไอตอนที่ใช้ดาวไลท์แบบตอนที่เอ็กโซ มันมีดับเบิลเยอะเยอะมากๆคุณแค่กระโดดหลุมก็ออกได้แล้ว แต่ แต่ก็นั่นแหละ
โคตรตึงโคตรอันตราย อันนี้แบบมันเป็นโหมด stream ไงพอแบบมัน stream มันจะไม่มีเสียงแจ้งเตือนอะ เวลาใครเข้ามา โอ้ย
ดูโซฟาน่าเกลียดรับไม่ได้
โอ้ยท่ามันกันนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ JOTEENZ ครับ
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลัง stream กันอยู่นะ มีคนดูเยอะมากเลย
เฮ้ย
ห้าร้อยคน
อืม
ไปดูในในช่อง JOTEENZ Official ได้ stream
ห้าร้อยคนครับคุณจะเป็น
นั่นแหละผมผมกำลังดูอยู่
คุณกำลังจะเป็นคนที่ห้าร้อย
แล้วมันก็จะกระตุกโคตรๆเพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมมันกระตุกขนาดนั้นวะนะ
อาคิราชัน
เกี่ยวอะไรกับราชัน